งของเป็ดแล้วก็ตัวแป้งทองหยอดนะครับซึ่งเราจะใช้ตัวที่ทำของให้สุกคือน้ำเชื่อมนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ น้ำเชื่อมก็คือทำมาจากน้ำตาลนั่นเองเนาะแล้วก็วิธีการทำ
น้ำตาลครับผม
To make the for good luck family reunite community come together and.